大家好，现在老师在飞机上สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้老师ก็อยู่ตรงที่บนเครื่องบินนะคะคำว่าบนเครื่องบินภาษาจีนเราใช้คำว่า飞机上飞机上飞机แปลว่าเครื่องบิน上ที่แปลว่าบนใช่ไหมก็บนเครื่องบินก็飞机上วันนี้พา ทั้งหมด คนที่เราชื่อรักนะ爱心的人去玩พาคนรักมาเที่ยวมีใครบ้างคนรักของเราชื่อคนแรกก็คือ 外公คุณตา 外婆คุณยายนะคะแล้วก็มีน้องจินจีนนะคะจีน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 ใจชื่อเจียวแล้วก็มี เยเยปู่ไหนนายย่าแล้วก็ วัตเตอร์เหล่ากงนะคะก็คือสามีของเราซื้อนั่นเองนะคะวันนี้จะพาปู่ย่าตายายเนี่ยขึ้นเครื่องบินกันครั้งแรกนะคะไปเที่ยวกันเราชื่อไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราชื่อจะอัปเดตให้ฟังนะคะหากใครติดตามเพจภาษาจีน3เดือนเก่งเราชื่ออย่าลืมเข้ามาเล่นเกม กันด้วยนะคะเล่นเกมกันทุกวันนะคะโอเคค่ะแล้วเราชื่อไปก่อนนะคะ ไหนๆก็จะไปเราซื้อสอนแบบนี้ดีกว่าเราซื้อจะบอกว่า ฉันเนี่ยไปเที่ยวประมาณ สมมติเราจะบอกว่าฉันไปเที่ยว3คืน4วันภาษาจีนพูดอย่างไรคะ3คืน4วันใช่ไหม3คืน4วัน3คืน4วันภาษาจีนเราจะพูดคำว่าเอา4วันขึ้นก่อนซื่อเทียนซานเย่ขึ้นก่อนทำไมถึงพูดแบบนั้นมันจะพูดกลับกันค่ะถ้าสมมติเราบอกว่า我去曼谷啊我去曼谷玩ฉันไปเที่ยวกรุงเทพ3คืน4วันสมมติเราพูดอย่างนี้ใช่ไหม我ฉัน去ไป曼谷กรุงเทพ玩ที่แปลว่าเที่ยว我去曼谷玩3คืน4วันแต่ภาษาจีนเราจะเอาคำว่า四天4วันขึ้นก่อนแล้วตามคำว่า三夜ก็คือ四天三夜ก็คือ4วัน3คืนนั่นเองค่ะเราจะพูดกลับกันให้เพื่อนๆพิมพ์มาคำว่า ไป3คืน4วันเป็นภาษาจีนใต้คอมเมนต์แล้วเราจะเข้ามาตรวจให้นะคะแล้วมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปดิฉันเราชื่อจะเรียกว่าครูบุ๋มศิริรัตน์ลินนาสืบค่ะสวัสดีค่ะเจเจียค่ะ บรรยากาศสวยมาก ป้อชอบก็
ชอบเยี่ยมมาก เป็นคนเดิมมาอีกลำหนึ่ง